สวัสดีค่ะจากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกลับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ เครื่องนี้เป็น iPhone Xs Max นะคะซ่อมอาการเปิดไม่ติดนะคะ
ตอนนี้เครื่องเปิดติดปะ
มันติดติดดับดับ
อันนี้ทัชสกรีนหน้าจอนะคะ
มันติดติดดับดับ
ไอ้ที่ให้แจ้ง2,800นะ
เออใช่มันมีสองเครื่อง
แล้วเขาไม่ซ่อมทั้งสองเครื่องเลย
เออ
นี่ทัชสกรีน
ไอ้เครื่องตู้สีม่วงเครื่องนั้นไม่ได้ซ่อม
ทัชสกรีนได้นะคะ
แล้วก็เครื่องสีเขียวของหนูแต่เขาแล้วไม่ได้ซ่อม
แล้วก็สัมผัสนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ดอกจัน 0 สี่เหลี่ยม
ไอ้ 14เข้ามายัง
อันนี้หน้าจอสัมผัสได้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปชาร์จไฟนะคะ โอเค อันนี้ชาร์จไฟเข้านะคะ 1.0 นะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ แล้วก็สัญญาณซิมขึ้น 3 ขีด สัญญาณ Wi-Fi ขึ้น 3 ขีดนะคะ
มียัง
นี่นะคะ นี่นะคะ ต่อไปปุ่มล็อกนะคะ
ฮัลโหลค่ะโทรจากร้านช่างธันวานะคะ
อันนี้ปุ่มล็อกกดได้นะคะ
ใช้บริการไหมคะ เครื่อง iPhone 13เปลี่ยนจอเสร็จแล้วนะคะ พี่จะเข้ามา
ก็ปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มลดเสียง ลดเสียงได้ เพิ่มเสียงได้นะคะ
โอเคค่ะ
ปุ่มสั่น ปุ่มสั่นด้านข้างทำงานนะคะ ตัวเครื่องสั่นทำงาน
อะไรตอนที่เปิดต้น อืม
ปุ่มล็อกใช้งานได้นะคะ
ว้าว
ผมมันก็
ต่อไป สแกนหน้านะคะ
ฝาใส่หนูไม่รู้จะเอาออกได้ไหม เดี๋ยวให้น้องเข้ามา
โอเค สแกนหน้าใช้งานไม่ได้นะคะ แล้วก็ต่อไปกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ
ไม่มีละไม่มีอะไรให้ทำแล้ว
ต้องไปเริ่มที่ไหนเลย
ดูตาให้แม่เลย
ไม่ได้แม่
เออ
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังกล้อง1คูณฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็ค กล้อง2คูณฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็ค
เวลาเช็คอะ
เช็คกล้อง2คูณ
ก็ถ่ายสีขาวด้วยดิ จะรู้ว่ามีฝุ่นอะไรหรือเปล่า
แล้วก็ นี่ นะคะ โอเคนี่ กล้องหลังเนี่ยมีฝุ่นนะคะ
ถ้าผมเข้า
เนี่ย จุดดำๆอันนี้มีฝุ่นเข้านะคะ
ค่ะ
แล้วก็ วิดีโอกล้องหน้านะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็ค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 
แต่พี่เห็นสัญญาณที่
บันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็ค บันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังกล้อง1คูณฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็ค กล้อง2คูณฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็ค
เวลาเช็คอะ
เช็คกล้อง2คูณ
ไม่มี
ถ่ายสีขาวด้วยดิ จะรู้ว่ามีฝุ่นอะไรหรือเปล่า
แล้วก็
แสดงว่าเป็นที่ตัว
นี่นะคะ โอเคนี่กล้องหลังเนี่ยมีฝุ่นนะคะ
ถ้าผมเข้า
เนี่ย จุดดำๆอันนี้มีฝุ่นเข้านะคะ ต่อไปแฟลชนะคะ อันนี้แฟลชใช้งานได้นะคะ แล้วก็ บันทึกเสียง เช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็ค แล้วก็ เช็คลำโพงบนเซ็นเซอร์ลำโพงล่างนะคะ ลำโพงบนเสียงออกนะคะ เซ็นเซอร์ตอนโทรทำงาน ลำโพงล่างนะคะ
1กรมการจัดหางาน กด 2 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กด 3 กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กด
โอเคใช้งานได้นะคะ ต่อไปสุขภาพแบตนะคะ ในตัวเครื่อง ตอนนี้สุขภาพแบตในตัวเครื่องมี 67% นะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ